โอ้ สวัสดีตอนเย็น หา FC ดู ต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์ นะได้ยินเสียง เลื่อยเครื่องยนต์ใช่ไหม ไปหน่อยจะไม่ มันจะไม่เห็นต้นไม้พวกนี้นะอาจจะโดนโค่นหมดเลยผมถ่ายให้ดูเนี่ย เสียดายเนาะต้นใหญ่ไหม ใหญ่มากต้นไม้ยักษ์ เดี๋ยวพาไปดูต้น ยูคาลิปตัสยักษ์ ต้นไม้ใหญ่ๆก็อยู่วัด ก็อยู่ตามป่านี่หมดแล้ว ใหญ่มากนี่ อันนี้ไม่ใช่วัดป่านะวัดบ้าน แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมัน คือเป็นด้านหลังของวัดไง ให้ดู เสียดายผมมันตายนะ มันคงไม่รอดนะโดนขนาดนี้ ต้นยูคาลิปตัส ไม่มีที่ไหนใหญ่กว่านี้อีกแล้วต้นยูคาลิปตัสยักษ์ ให้ดู ได้ยินเสียง เครื่องยนต์คำรามนะ ก็บรรยากาศเลย ดูต้นใหญ่ไหม ตัด วันนี้ยังเล็กนะ เสียดายต้นไม้ด้วย นี่ก็ถือว่าใหญ่นะแต่ยังไม่ใหญ่ที่สุด โอ้ต้นยักษ์เหมือนกันนะนี่ ยูคาลิปตัส ธรรมดาตอนนี้ก็ใหญ่มากแล้ว สูงมี 30 เมตรแล้วครับ พาดูพระธรรม พระธรรมที่แท้จริงพระทำงาน
ระวังทั้งหมดเลยบ่ ระวังทั้งหมดเลยบ่
อันนี้สร้างกุฏิเอง ไม่ อาจารย์เฮ็ดโอทีป่ะครับเนี่ย
กลางขอบนะครับ
อาจารย์ โอทีป่ะนี่ไหม
ครับผมซื้อนั่นประมาณนั้นน่ะ บ่ครับยังมาอีกที
เอามึงซื้อแต่ผู้เก่านี่
กลางเด้ล่ะกลางเด้กลางไม่เม
นี่บ่
บ่ครับมันไม่ซื้อเล็ก
นี่
ครับผม
กุฏิสร้างเองโอ้โหฝีมือเนี่ย ที่เห็นนี่ไม่ใช่ช่างนะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสนั่นนี่
เอา
เมื่อยวะฮ้อนมันวะ สุดยอดเลย
สุดยอดเลยแม่นบ่
โอ้ยฮ้อน ว่าสิถ่ายยังเว้นบ่ได้ถ่ายเลย
เอามานี่นะครับนี่ก็ตีนนี่
นี่นะครับ
ต่อกัน
เจ้าอาวาสเด้อนี่บ่แม่นสร้างเด้อเนี่ย
เออทั้งสร้างทั้งเจ้าอาวาส
ธรรมดาเด้อนี่ครับ เจ้าอาวาสเด้อนี่ อันนี้คือพระธรรมมันมาอาจารย์ พระเฮ็ดเองแหมพระธรรมแหม ของแท้เด้อครับนี่พระธรรมนี่
เดี๋ยวนะครับลองดูก่อน
เฮ็ดเอานี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างสร้าง
นี่แม่มึงนี่ผมชื่น
ซื้อกันได้บ่
ครับผม แต่ว่าอยู่ขอบทั้งทีเด้
ฮะ
อยู่ขอบนอกเด้ขอบนี่ เกาะใสๆนี่
เฮ็ดเอาเบิดเลย
อยู่หมองเขาต่อกันอีกออกนะครับ
เออ
รอทอนี่ไหม ทางทอประมาณ50 เซน
ที่ว่าไอ้เสยเงินกฐิน
ครับผม
พอเพิ่นได้อยู่เนาะ
ออกมาข้างขวามือ
เออใช่อยู่ดอกมันเห็นไปรูปไปหลังคักเนาะ เออจังซี่เนี่ยมันยังเป็นตาเฮ็ดเนาะ <laughs> นี่นะครับเจ้าของเงินกฐินเพิ่นมือรถแห่ดังๆนั่นน่ะคนนี้แหละ <laughs> ได้เงินมาแสนกว่าบาทก็มาเฮ็ด
150,000
มันจั่งบ่สูญหายไปไสเฮ็ดไปโลดเนาะ
บ่แล้ว
บ่ต้องนั่นบ่ต้องยากนำผู้ใดบ่ต้องยากนำผู้ใด เฮ็ดเอาเลย เนาะ
เงินก็
ให้มันแล้วเลยนะ
เงินก็เข้าบัญชีเพิ่นไว้
เออเงินเข้าบัญชีบ่ได้มันได้อยู่เป็น
ตรงนี้ใส่อีก
จะเฮ็ดเป็นกิจลักษณะเลยเนาะ
แม่มองพ่อน้อย
สิบ่พอ
หลวงพ่อค่อยเฮ็ดแนวอื่นตื่มเอาเนาะ พ่อกับปีนี้ค่อยว่ากันใหม่ พี่น้องหลายอยู่ดอก กับเงินกฐินนี่นะเฮ็ดกฐินใหญ่ปีน ที่ถ่ายรูปให้เบิ่งหลายๆนี่ว่าเงินเต็มต้นกล้วยนั่นปี มันปีที่แล้วนึงบ่น้อยเสือเนาะ ที่รถแห่ดังๆไหม <laughs> นี่นะก็ได้มาเฮ็ดกุฏิ เฮ็ดกฐินได้เงิน150,000พี่น้องซอยกัน ถ่ายให้ ปึ๊บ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 นี่ถ่ายต้น ยูคาลิปตัสยักษ์ ต้นยูคาต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่บ่เคยเห็นใหญ่ส่ำนี้นะ ต้นยูคาแม่งคือใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยหลายปีหลายปีเลยเนาะ
เนาะ สุดยอดเลยไหม อันนี้ต้นโพมันใหญ่ตามเรื่องตามราวอยู่หรอกต้นโพยักษ์ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่ นี่ต้นโพ ต้นโพต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ยใหญ่ยักษ์อยู่ อย่างบึ้มเลยเนี่ยดูนะ ให้ดูว่าใหญ่มากอยู่ ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ หลายคนโอบอยู่เนี่ย แต่ต้นโพนี่คือเราเห็นบ่อยแล้วไง มันก็จะเฉยใช่ไหมมันก็จะชินแล้ว โพยักษ์ ต้นโพยักษ์ นั่นดูครับ มันก็จะน่ากลัวหน่อยเพราะมันอยู่ในวัดไง เราก็จะนึกถึงว่า ผี เรานึกถึงผีหลอกกันนะว่าตอนเป็นเด็ก พอใบโพเขา อ่อนเวลาลมพัดเสียงดัง คิดไปแล้ว ผีหลอกผีหลอกผีหลอก นะเป็นต้นยูคาลิปตัสมันไม่ค่อยมีใครเห็นนะ ยูคาลิปตัสยักษ์ นะ มันใหญ่มากเลย พาไปดู ผ่าถมต้นไม้ ในป่าไม่มีแล้วเนี่ยเพราะว่า โดนชาวบ้านตัด ไปทำบ้านหมดแล้ว ต้นไม้ใหญ่ๆเห็นแต่แค่ในวัดครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะรับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ยูคาลิปตัสยักษ์ ยักษ์ใหญ่มาก เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากผมก็ไม่เคยเห็นต้นยูคาลิปตัสใหญ่ขนาดนี้ เกิดมา อายุขนาดแล้ว ใหญ่จริงใหญ่จริง ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่จริง ดูต้นมัน มันใหญ่มาก เดี๋ยวให้เห็นกับตาครับ ใหญ่มากๆ โอ้โห โอ้ย ดูต้น โอ้โหโหโห โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก ดูความสูงก่อน บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มมาก ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เห็นต้นนี้แหละไป ดูมาหลายที่ ใหญ่ ดู เขาไม่ได้มีต้นเขาต้นเดียวนะ เป็นต้นอย่างนี้แล้วก็จะมีต้นที่แตกไป ต้นหนึ่งแตกไปอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของชาวบ้านไม่เหลือเราก็จะขายไปแล้ว ต้นใหญ่ๆนี่ขายได้เป็นหมื่นนะครับ ยูคาลิปตัสน่ะไม่ได้ถูกนะ กลายเป็น double A กลายเป็นกระดาษแบบนั้นนะนั่น ไม่เห็นหรอก double A ไปกินเรียบ โอ้เสียดาย ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆดูต้นก่อน ใหญ่ ดูกาบ ดูแค่กาบก็รู้ว่าเขาใหญ่ขนาดนี้ กาบเขาลอกมาอย่างนี้เลย มันเลยทนตอนนี้มันลอกคราบได้ กาบกัน ดูกาบนะตัวนี้ กาบ ดูกราบก่อน ต้นอื่นก็ดู อนุบาลไปเลยเนี่ย แต่ก็ใหญ่อยู่แต่มันไม่ใช่เท่าต้นนี้ ต้นนี้มันใหญ่จริง ต้นนี้ก็ธรรมดามาก ขำๆนั่นแหละ จะได้สูงกัน อ๋ออุ้ย เห็นไหม นึกถึงผีหลอกแล้วดูนะใหญ่อย่างนี้เลย โอ้โหต้นเขาใหญ่มาก นะดูต้นนี้มองไปเลย มองไกลรู้ว่าเขาใหญ่เลย ป่าจะรีบตัด กลางคืนจะหลอนไหมเนี่ย มันต้องมีดวงจันทร์ขึ้นเนาะ ดวงโตๆกลม สีแดงจะหลอนๆหมาหอนโอ้ ขนลุก เดี๋ยวพาไปดูต้นโพยักษ์ ต้นไม้ยักษ์เหลือแต่อยู่ในวัด เดี๋ยวเทียบไปดูความสูงของเนี่ย แท้งน้ำเนี่ยเด็กๆเลยเทียบกับต้นยูคาลิปตัส นี่แท้งน้ำเตี้ยเลย นี่ต้นอะไรไม่รู้จักชื่อมัน ต้นอะไรวะเนี่ย คนอีสานเรียกว่าต้นมะขอ ภาคกลางเรียกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักไม่รู้จัก เวลาส่งน้ำจะเอาพระ วันตั้งแต่สงกรานต์ยังไม่ได้เก็บ พระเลย อาจารย์ อันนี้ ต่อสงกรานต์ปีหน้าได้ป่ะนี่
เดือน 6ก็เมียนแล้ว
อ๋อ ต้องเดือน 6ติ
ถึงเดือน 6ถึงเดือน 6
อ๋อ ป้านี่ฮอดปีหน้าไหม นี่ เวลาส่งน้ำพระนี่เดี๋ยวนะครับนะ ประเพณีอีสานส่งน้ำพระ นี่ เวลามาส่งน้ำพระ แต่ถ้าเป็นเด็กก็อยู่ข้างล่างใช่ไหมเด็กจะนั่งข้างล่างตรงนี้ นั่งได้นะ ยังหา นี่เตียจาน เอาคือบ่ติดแอร์บ่ฮ้อนยามคืน
บ่เดี๋ยวนอน
ป๊าด อยู่ไหนอยู่ข้างนอกนี่น่ะ
นอนในพุ่นละมันขึ้นพุ่นละ5-6 ทุ่มพุ่นแล้ว
ค่อยเข้าไปติ
มันยังเย็นนอนเล่น
บ่ซั่นบ่ได้เนาะมันนี่สุกพอดีเนาะ เฮ้ยมันธรรมดาฮ้อนปานนี้ เพราะมันอยู่ง่ายเด้นี่
ยังมาถ่ายวิดีโอวะ
มาถ่ายต้นน่ะยูคาลิปตัสยักษ์นี่เด้ เสียดายย้านเพิ่นปั๊มมันนะ
ไอ้
ย้านต้นยูคาลิปนะต้นใหญ่นะ บ่เคยเห็นมันใหญ่ปานนี้เทื่อ
แปรสภาพตัวมันมีปัจจัยเนาะ
ฮะ
อาจสิแปรสภาพอยู่ตัวมันมีปัจจัยสร้างเด้
ย้านอยู่ได้ถ่ายไว้
ถ่ายไปถ่ายไปไปเถอะเบิ่ง
ไปถ้าเบิ่ง
แปรสภาพเอามาสร้างกำแพงมาสร้าง
มาบ่ว่ากันดอกเพราะว่ามัน
บ้า
มัน
ปรุงไม่หรอ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าเขาเจ้าก็ปลูกขายอยู่แล้วเนาะ มันใหญ่ไว้เหรอยูคาลิปตัสน่ะแต่เห็นมันใหญ่เสียดายมัน มันใหญ่ครับโพดเนาะ โอ้จะว่าจักปีน่ะ กลางคืนสวยนะ ดอกไม้กลางคืน มีวัดกลางคืน โอ้ จะหลอนนะ นี่กลางคืน กลางคืนจะหลอนๆหน่อย มันต้องหมาหอนอ่ะหมาเห่ามันไม่ค่อยหลอน ต้องเป็นเสียงหมาหอน เห็นต้นโพนี่นะ ถ่ายสืบหาดูต้นโพ โพยักษ์ แค่คิดก็เสียวหลังอะ ต้นโพยักษ์ หาบรรยากาศให้นะ ที่ถ่ายให้ดูตอนมืดเลยนะเพราะว่า จะนึกถึงหนังเรื่องอะไรนะหลายๆเรื่อง ที่มีคนวิ่งหนีผีแล้วลงโอ่งนะ เราจะนึกถึงต้นโพยักษ์ นี่คือต้นโพ ข้างหลังก็จะเป็น เจดีย์เล็กๆสำหรับใส่อัฐิของคนตายเนี่ยนะ มันก็จะดูแบบขลังๆนะ ต้องเวง ต้องให้บรรยากาศ มันต้องได้ inner ต้องมานี่ ต้นไม้ นึกถึง ถ้าอยู่ในวัดก็จะนึกถึง เปรตสูงเท่าต้นตาลนะ จะร้อนๆนะครับโอ้หลอนกว่านี้ไม่มีแล้ว ดูต้นโพก่อน นี่เป็นเงาดำๆนะ ก็จะมีรูป อะไรไม่รู้เงาห้อยหัวลงมานี่ดูกิ่งโบน กิ่งก้านสาขาลำโพงเอ้ย ได้อยู่นะ ท่านผู้ชม ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ยยะ ไม่ธรรมดา โอ้โหครับ กิ่งนี้ ห้อยหัวลงมา ฉากหลังเป็น พระพุทธรูปนั่นนะ ไปได้เลยเนี่ยได้เลย แพนไปนิดๆเห็นเจดีย์เล็กๆมีเจดีย์น้อยใหญ่ เรียงราย เฮ้ย ธรรมดา เจดีย์เล็กๆทำให้คนหัวลุกได้ ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้ว่า มีคนเดินตามเข้ามา เขามองไปทางซ้าย เห็นเจดีย์น้อยใหญ่เต็มไปหมดเลย ไม่รู้เก็บกระดูกใครบ้าง เงียบสงัด วังเวง มาก